สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MLBB กับช่องน้อยๆของKaPaToiนะครับ หลายๆ EP ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าผมแพ้รวดเลย ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นมา ในครั้งนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร มันแพ้รวดเลยนะครับไม่ว่าจะลงโหมดไหนก็แพ้รวดเลยทั้ง ID หลักแล้วก็ ID สำรองนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมี jungler 2คน อ้าวกลับละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็เลยมา เล่นอาชีพอื่นแทน เล่นอาชีพอื่นไปเลยนะครับนั่นก็คือ Helcurt นั่นก็คือนักฆ่านะครับ มาเล่น Assassin เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมจริงจังเกมมิ่งมาต่อเนื่องหลายตามากแล้วนะครับ10เป็น10ตาแล้วแต่ว่าแพ้รวดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันคือมันแพ้รวดเลย ทั้งโหมดคลาสสิกแล้วก็โหมด rank นะครับแล้วก็ทั้ง ID หลักแล้วก็ ID สำรอง ดังนั้นแมตช์นี้เนี่ยผมจะมา ไม่จริงจังเกมมิ่งแล้วนะครับก็จะมา
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เล่นฮีโร่ อื่นเลยแล้วกันนะครับไหนๆมันก็แพ้อยู่แล้วนะครับ
Smash them! All troops deployed!
ไหนๆมันก็แพ้อยู่แล้วผมก็จะมาเล่นฮีโร่อื่นเลยแล้วกันนอกจากฮีโร่หลักที่ผมเล่นนะครับ ไหนๆมันก็แพ้อยู่แล้วนะครับ ก็เอาให้มันสุดเลยแล้วกัน ผมก็มาเล่น Helcurt เลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไหนๆก็แพ้อยู่แล้ว เพราะว่าผมเดาไว้ได้เลยว่าแมตช์นี้ก็คงแพ้อยู่ดีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันคือมันแพ้รวดเลย จะเล่นยังไงก็แพ้นะครับงง
Slain an enemy!
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ มันแพ้รวดเลย ทั้งทุกโหมดจริงๆนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ลงแรงตั้งแต่เล่นคลาสสิก ทั้ง ID หลักทั้ง ID รองนะครับแพ้หมดเลย น่าแปลกมาก คือไหนๆก็แพ้อยู่แล้วเนี่ยผมก็ มาเล่นอาชีพอื่นให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับ อู้สองคนเลยแล้วอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
You have slain an enemy. Enemy has been slain.
โอเค เพื่อไม่มีมานา
An ally has slain the turtle.
ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ได้เล่นอาชีพอื่นเลยนะครับคุณผู้ชม ผมจะเล่นแค่แท้งเป็นหลักเท่านั้น อุ้ย ส่วน ID รองเนี่ยก็จะเอาไว้ลองอะไรแปลกๆเฉยๆนะครับ แต่ โอ้โห โอ้เหมือนจะมีประเด็น อู้
Request backup.
น่าจะต้องไปละ
Launch attack. Okay.
เอาหายหมดเลย เฮ้ย จริงๆเขาควรจะอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ นี่ไม่มีเลยเหรอ อ๋อไปกลางกันแล้ว เป็นงั้นไป อู้
Enemy has been slain.
โห โอเคได้อยู่ <laughs> เล่นแบบ คือเราเล่นไม่เป็นนะครับ ผมเล่นไม่เป็น ผมยอมรับ จริงๆเลยว่าเล่นไม่เป็น
Killing spree.
แค่เดาๆไปเฉยๆว่า
Enemy has been slain.
มันน่าจะประมาณนั้นประมาณนี้นะครับ <laughs> เพราะว่ายังไงตานี้ก็แพ้อยู่แล้ว ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นที่อะไรสักอย่าง มันแพ้รวดเลยนะครับ น่าแปลกใจมาก เพื่อ เพื่อไม่ได้ด้วย
Ally has slain the turtle. Request backup.
ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับขอเอาไอเทมที่ผมอยากได้ก่อนแล้วกัน
Request backup. Understood. Ult is not ready. Launch attack. Understood.
เอาหาย
Mega kill.
มาเปล่า เฮ้ยมาจริงไหมเนี่ยเฮ้ยมาจริงเหรอ เฮ้ยมาจริงอ่ะเฮ้ยมาจริงมาจริงมาจริง มาจริงเฉย
Enemy has been slain.
โห นึกว่าเขาจะเบรกนะครับ โอ้โหนี่เข้าป้อมเลยเหรอ โอ้โห
Your team destroyed a turret.
เพื่อ เอาดัน
Ult is not ready.
ไป ช่วยเพื่อนกัน
Your team destroyed a turret. Ult is not ready.
เอา <laughs> เข้าได้ไหมนะ
Unstoppable!
เกือบไปแล้วโอ้โหแรงแรงเหลือเกินเฮ้ยเอาดัสมานี่ผมตายเลยนะเนี่ย
Has been
นั่นไง เรียบร้อย ทำยังไงถึงจะรอดได้เนี่ย โอ้โห
Initiate retreat.
ก็ไม่เป็นไรครับผมทำใจไว้แล้วว่ายังไงตานี้ก็แพ้แน่ๆนะครับ มันแพ้รวดติดต่อกันจะ10ตาอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่น่าแปลกมากๆเลย ก็เลยทำใจไว้แล้วครับ แมตช์นี้ เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกัน
Killing spree.
โอเค
You have slain an enemy.
ไหนๆก็จะแพ้อยู่แล้ว
An ally has slain the turtle.
โอ้เอาดัส
Team destroyed a turret.
นี่แน่เอาคืนแก้แค้นเมื่อกี้ฆ่าผมใช่ไหม เมื่อกี้คือเราก็กลัวว่าฝั่งโน้นจะได้นะครับก็เลยใช้ skill ไปเลย กลัวเพื่อนจะเอาไม่ทัน แต่อันนี้เราตั้งใจแย่งนะ
An enemy has been slain. Ally has been slain. Killing spree.
อันนี้เราตั้งใจแย่งอันนี้และอันนี้เราก็จะแย่งไม่ดีกว่าให้เพื่อนไป แย่งดีกว่า
Your team destroyed a turret.
ของเราก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับตายไหมน่าจะตาย
Mega kill.
เรียบร้อยโอ้โห ดันตรงนี้ก่อนแล้วกัน เขาอยู่ในป้อมหมดเลยเราน่าจะทำอะไรลำบาก
Mega kill.
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ อะไรเหรอ อะไรคือใช่ใช่ <laughs> เขาน่าจะคุยกับเพื่อนหรือเปล่านะครับน่าจะมีเพื่อนในทีมในเกมที่เปิดไมค์อยู่ เราไม่ได้เปิดไมค์ก็เลยไม่ได้ยินเสียงเขานะครับ
An ally has been slain. Unstoppable!
เฮ้อ อุ้ย อ๋อโอเคโล่งอก ไม่ใช่เรานะครับ ถ้าเป็นเรานี่ไม่น่ารอด <laughs> ถ้าเป็นเรานี่ไม่น่ารอดนะเนี่ย เฮ้อหู หู หูนั้นก็ไม่น่ารอด โอ้โห
Monster kill! Enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
โอ้เสียอัลติเมทเลย โอ้เพื่อนอย่างเก่ง
Initiate retreat!
ขอ พักหายใจก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยถามจริงตอนนี้จะชนะเหรอเนี่ยผมทำใจมาแล้วนะเนี่ยว่าแพ้แน่ๆ เพราะว่ามันแพ้ต่อเนื่องกันจนผมแปลกใจว่ามันเป็นที่อะไร มันน่าแปลกใจมากจริงๆนะครับ มาไหมมาหาผมไหม อย่ามาเลยโอเค จริงๆ
Ally has been
เราก็ไม่อยากให้เขามานะครับก็ท้าทายไปงั้นแหละ
Ult is not ready. Godlike! Ally has been slain. Monster kill!
<laughs> หายวับเลย เฮ้ยเดี๋ยวมีใครอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ผมเห็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เลยเข้าใจว่ามีคนอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับเมื่อกี้ เอ้า โดนหลอก เอ้า KaPaToi โดนหลอก
An ally has slain Lord.
เพื่อ คือเสีย ultimate เลยนะครับ12 วิ
Ult is not ready.
อู้
Shut down.
เอื้อ น่าจะเข้าไม่ได้
Godlike. Double kill. Enemy has been slain. Triple kill. Great play!
<laughs>
Great play!
เฮ้ยจริงๆผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ย ผมน่าจะฟลุกมากกว่า
Your team destroyed a turret.
จริงๆตานี้เนี่ยกะมาแบบเอา troll เต็มที่เลยนะครับกะจะ troll เลยเพราะว่าไหนๆก็คิดว่าแพ้อยู่แล้วนะครับ
Your team destroyed a turret.
ไหนๆก็คิดว่าจะแพ้อยู่แล้วก็เลยเอาฮีโร่อื่นเลยแล้วกันนะครับ
Legendary!
เฮ้ยนี่จะเป็นแมตช์ล้างอาถรรพ์ของผมจริงๆเหรอครับเนี่ย
Victory!
เฮ้ย ในที่สุด ผมก็ หยุด คำสาปนั้นได้สักทีนะครับ ในที่สุด คำสาปนี้ก็ถูกล้างสักที คำสาปแห่งความพ่ายแพ้นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ผมเลยน้ำตาจะไหล <laughs> มันทั้ง ID หลักทั้ง ID รองเลยนะครับแล้วมันแพ้ต่อเนื่อง อันนี้คือลงแรงนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็แพ้ อันนี้ก็โดนหนักมากนะครับ แล้วก็สลับไปที่ ID หลักนะครับก็แพ้รวดเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรคือแมตช์นี้เนี่ย เราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับแมตช์นี้จริงๆผมก็ไม่อยากจะแสดงอาการแบบไม่ดีอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแมตช์นี้ผมตั้งใจจะมา troll จริงๆกะว่าไหนๆก็แพ้อยู่แล้วก็เล่นฮีโร่อื่นเลยแล้วกันที่ไม่ใช่แท้งที่ไม่ใช่ฮีโร่หลักๆที่เราเล่นนะครับ แล้วก็ ตัดสินใจเลือก Helcurt มานะครับHelcurt เนี่ยที่ผมเล่นตอนเนี้ยนะครับในแมตช์นี้เนี่ยเซตไอเทมก็จะเป็น น่าจะหลายซีซั่นที่แล้วนะครับ น่าจะ meta ก่อนๆหน้านี้ ค่อนข้างเก่านะครับ ก็คือเนี่ยมีรองเท้า Flame Hunters Swift Boots นะครับ แล้วก็มี Blade of Despair นะครับ Despair Despair แล้วก็ Endless Battle นะครับ Endless Battle มี Wind Talker นะครับ Wind Talker โอเค มี Wind Talker นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Scarlet Phantom ซึ่ง มันเป็นเซตไอเทมค่อนข้างคลาสสิกนะครับคุณผู้ชมค่อนข้างคลาสสิกเลย มันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับเซตไอเทมนี้ แต่ว่าผมก็ชอบนะครับ เพราะว่ามันตีเร็วดี เน้นเอาตัวรอดนะครับ แต่ว่า meta นี้เนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นเซตอื่นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าผมจะไม่พ่ายแพ้ใน EP ต่อไปนะครับ ไป สวัสดีครับ